นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพทองที่เคารพรักทุกท่าน นายกาแมน สมาร์ทหรือบังแมนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง ในครั้งนี้ในนามทีมพลังโพทอง ทีมของคนโพทอง ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพทองอีกสมัยเพื่อพัฒนาบ้านเมืองต่อก่องานใหม่โปรดเลือกนายกาแมนสมาร์ทหรือบังแมน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง โปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เพื่อสานต่อทุกการพัฒนาของตำบลโพทองให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีทิศทางตรงใจ ตรงความต้องการของชุมชนโปรดเลือกทีมพลังโพทอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ทีมของคนโพทอง ทีมงานผู้มากด้วยผู้มีประสบการณ์ทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชน พร้อมทำงานทันที โปรดเลือกทีมพลังโพทอง ทีมของคนโพทอง โปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนด
ทีมพลังโพทอง
ี
ทีมของคนโพทอง นำทีมโดย นายกาแมน สมาร์ทหรือบังแมน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง ผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองในครั้งนี้
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
นายสุวรรณสนกาการ เป็นรองนายก นายชัยวัฒน์ช่วยชู เป็นรองนายก นายสมเกียรติ สมาลา เป็นเลขานุการ ก้าวไปด้วยกันกับคนของเรา คนโพทอง บ้านเราทีมงานพร้อมทำหน้าที่พัฒนาตำบลโพทอง เพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวโพทองทุกคน จากผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ในทุกๆด้าน ไม่ว่าการศึกษา สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค ถนนหนทางสะอาด มีไฟแสงสว่างปลอดภัยกว่าจะมีวันนี้เราตั้งใจพัฒนาให้ดีที่สุด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เพื่อชาวตำบลโพทอง เราเน้นสร้างผลงานทำให้เห็นเป็นประจักษ์ เราไม่จำเป็นต้องมีนโยบายชวนฝันที่ทำไม่ได้จริง เพราะไม่อยากทำให้ประชาชนต้องมโน คำพูดเป็นเพียงลมปากแต่ผลงานต่างหากที่พิสูจน์คำคนแล้วเราจะเริ่มใหม่ไปทำใหม่เมื่อเรามาไกลขนาดนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่แน่ใจแค่ไหนว่าดีกว่าเดิม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
28 พฤศจิกายนนี้เลือกนายกาแมนสมาร์ทหรือบังแมนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่นเลือกคนที่พัฒนาบริหารงานเป็นเน้นประสบการณ์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
28 พฤศจิกายนเลือกบังแมนอีกทีไม่ผิดหวังอย่าลืม 28 พฤศจิกายนเข้าคูหาเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองเลือกนายกาแมนสมาร์ทหรือบังแมนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ก้าวไปด้วยกันกับคนของเราคนโพทองบ้านเราทีมพลังโพทองทีมของคนโพทอง
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที